โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกัน นี่มีเรามีนาฬิกาเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ อันนี้มีลายด้วยนะครับอุ้ยมืด ไม่ใช่มืดดิมันปิด อันนี้สี่ร้อยวัน โอเคนะครับทุกคนผมจะไปลงไฟฟ้านะ ที่บางกรวย ก็คือลงเป็น สถานที่เที่ยวนี่แหละ นู่นตึก มาที่นี่ก่อนนะครับมาห้าง ห้างพาติโอนะครับทุกคน นี่ทุกคน วัดพระแก้วนะครับ ที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มีอีกตัวนะครับ เมื่อกี้จะถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าข้างในนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูป ตอนนี้ก็ออกมาจากวัดแล้วนะครับ นั่งเรือนะครับ
Please stand by at the exit. ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and เทเวศ เทเวศ For passengers alighting here, please stand by at the exit.
โอเคนะครับทุกคน ลงมาจากเรือแล้วแต่เราน่าจะไม่ได้ไปที่นู่นแล้วนะครับทุกคน เอ่อโรงงานไฟฟ้านะครับ ทับสะพานนะครับตรงนู้น นี่นะครับ เราก็มากินร้านโอยุะ ตอนนี้เราออกมาจากร้านแล้วนะเรากำลังนั่งแท็กซี่ โอเคนะครับตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับอืมและก็ อืมคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับรอ อี พี สองนะครับบาย